ผมโดนต่อต่อยมาครับผมเห็นปะต่อยนานยังเพิ่งต่อยครับผมสรุปต่อต่อยหรือเพิ่งต่อยต่อต่อยครับผมต่อยนานยังเพิ่งต่อยครับผม คำเตือน หากพ่อแม่พี่น้อง everybody fucking job ที่กำลังจะเริ่มดูคลิปนี้ กระผมขอบอกเลยว่าเนื้อหาในคลิปอาจมีคำหยาบคายหรือไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 300 ล้านปี โปรดนั่งยานอวกาศไปซื้อของที่ดาวนาเมกก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้คือช่อง chatmong ครับ สิวผมขึ้นอ่ะทุกคนตรงนี้มันขึ้นไป2 เมตรอ่ะ จะบ้าตายก็นะครับผมวันนี้มีรถใหม่มาดูด้านหลังผมซะก่อนนี่ผมซื้อมาเป็นที่เรียบร้อย ยังไม่ได้สุ่มให้ทุกคนดูหรอกแต่คือแบบช่วงนี้ครับทุกคนผมไม่ค่อยมีตังค์เติมเกมเลยครับผมไม่มีตังค์เติมเกมเลยทุกคนดูเพจผมดิ 6,700 ทุกคนคิดว่าผมจะได้รถคันนี้ถาวรปะผมคิดว่าผมไม่น่าได้ถาวรนะเว้ยทุกคนมาที่ร้านค้านะครับผมเลยซื้อเป็นกล่องแบบอันนี้ไปอ่ะเห็นไหม Commander Lucky Box อะครับทุกคนผมสุ่มเอาแบบเนี้ย ผมได้ประมาณ2 อาทิตย์นะครับทุกคนคือแบบผมไม่มีตังค์อะแต่ผมจะมาสุ่มให้ดูวันนี้มา 6,700 ดูที่จะได้ถาวรไหมเอาจริงผมว่าน่าจะไม่ได้ถาวรนะเว้ยเพราะว่า rate รถคันนี้จะอยู่ที่ประมาณ 8,000 ถึง 9,000 up ไม่เกินหมื่นครับผมมาเราจะสุ่มเลยแล้วกันนะครับเป้าหมายของเราคลิปนี้ไม่ใช่รถถาวรผมจะเอาชุดประเด็นอธิษฐานไปเลยนี่ผมมีค้างไว้อยู่40 อันนะครับผมแล้วก็มีเพชรอยู่ 6,726 เพชรนะครับคือผมเหลือเพชรน้อยไว้วันนี้ผมก็เลยจะเอาแค่แบบชุดก่อนแล้วกันแล้วก็ผมจะเอาเพชรประมาณสักพันกว่าเพชรนะไปซื้อเขาเรียกอะไรอะซื้อ skin รถนะครับผมเดี๋ยวรถถาวรเดี๋ยวมาเก็บคลิปหน้าแล้วกันคือแบบไม่มีตังค์อ่ะพี่ไม่มีตังค์อ่ะน้องๆมาขอชุดมาเอาชุดมาเถอะไม่ต้องรถถาวรให้ก็ได้มาขอชุดมา ไม่ต้องมาเอ้ยได้หมวกสวย <laughs> คนอื่นนี่ดีใจแบบเฮ้ยกูได้รถว่ะกูได้รถผมอยากได้ชุดครับโทษทีชุดมันเท่ขอโอ้โหไม่เอาไม่เอารถจะเอาชุดพี่ต้องเอาเงินไปซื้อ skin ด้วยนะน้องนะพี่ขอแค่เสื้อตัวเดียวสวยได้แล้วครับผม <laughs> ได้เสื้อแล้วไม่มีทางได้รถถาวรเชื่อผมปะ ผมบอกแล้วไม่มีทางได้โอเคเรียบร้อยสวมใส่ไปครับผม ต่อมาที่ร้านค้าเอา skin ไปก่อนแล้วกันมอสรถถาวรค่อยว่าที่หลัง โอ้ดูดิรถสวยโอ้ Commander
What the fuck are you doing?
ผมเหลือเพชรอยู่ 2,000 เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเก็บไว้แล้วกันผมใช้ไปประมาณทั้งหมด 4,000 เพชรนะครับผมตอนนี้นะเหลือแค่รถถาวรเหลือแค่3ช่องนะครับใช้ไป 4,000 เพชรแต่เฉลี่ยรถคันนี้อยู่ที่ประมาณ 9,000 เพชรนะครับ rate มันนะเข้ามาที่โรงรถกันหน่อยนี้ Commander SPX ทุกคนดูค่า stat มันเน้นไปทางโอ้โหจะเรียกว่าสมดุลก็ได้นะครับเพราะว่าจะเน้นไปแทบจะทุกทางเลยแต่จะหลักเลยนะ N-TANK มากสุดรองลงมาก็จะเป็น turn รองลงมาก็จะเป็นพวก power กับ speed นะครับผมคุณสมบัติพิเศษหลังจากใช้ nitro ครั้งแรกแล้วในการ drift ครั้งต่อไปเพื่อสะสม nitro N-TANK จะสร้าง nitro ทันทีและทุก3ครั้งที่ N-TANK เต็มถัง mini boost บวก 9% และความเร็วสูงสุด mini boost บวก3กิโลเมตรต่อชั่วโมงเวลา7วิผมบอกเลยทุกคนรถคันนี้นะครับผมเป็นรถที่เหมือนรถคันหนึ่งในแต่ก่อนผมจำชื่อรถไม่ได้เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูคือมันเป็นรถที่สมมติเรา drift เนี่ยแล้วสมมติ N-TANK เราเต็มมันจะเพิ่ม nitro มาให้เลยในขณะที่เรา drift นะครับผมโอ้ โหจัดเลยการปรับแต่งนะผมเอามาทางซ้ายหมดนะผมเครื่องยนต์มาทางซ้ายสายระยะเวลา quick boost ความเร็ว mini boost นะครับผมระบบขับเครื่องดิ่งยาวครับผมเชื้อเพลิงเอามาทางด้านซ้ายคือสายความเร็วสูงสุด nitro boost power เวลา nitro นะครับผมเทอร์โบเอามาทางด้านซ้ายคือสายความเร็ว mini boost ระยะเวลา quick boost N-TANK อัพมาทางด้านซ้ายก็คือสายระยะเวลา quick boost ความเร็ว mini boost ทุกคนมาดูรถกันดีกว่าเอาจริงๆนะผมชอบสีขาวนะเว้ยมันดูแบบหรูหราดีอะดูดิดูรถดิเท่ปะนี่มีเสียงแก๊กๆด้วยตอน nitro เห็นปะมันเป็นปีกเห็นปะ เป็นปีกออกมาโคตรเท่มันเหมือนแบบรถ gen พวกอะ S Down Breaker อะไรมันเนี่ย S Gold อะไรมันเนี่ยอย่างเท่นะครับผมจัดเลยแล้วเรามาดู skin สิ skin เหมือนจะมีออร่านะครับผมเวลากด nitro เห็นปะมันจะมีเหมือนเกาะครอบรถขึ้นมาเป็นสีออกม่วงๆชมพูชมพูซึ่งผมเป็นคนแพ้สีนี้อยู่แล้วชมพูกับม่วงเนี่ยผมบอกเลยว่าผมต้องจัด skin เป็นที่แน่นอนครับผมล้อแม็กดูดิอย่างสวยโอ้โหโคตรเท่ใครไม่มีบอกเลยพลาดแล้วก็ skin มันจะบวกระยะเวลา nitro 0.01 วินะครับผม โอ้ชุดอย่างเท่ดูดิเข้ากับปีกเหมือนกันนะเนี่ยดูแบบเท่ๆไฮเทคไฮเทคด้วยดู high-end ไฮเทคไงไม่รู้ว่ะแต่ชุดลูกคือแบบต้องเปลี่ยนสีผิวลูกแล้วมันมืดแล้วไอ้นี่ <laughs> มา test ความเร็วทั้งหมดกันนะครับแบบไม่ใส่สัตว์เลี้ยงนะครับผมจัดไปมาดูซิว่ามันจะขนาดไหนดูซิความเร็วปกติของรถคันนี้นะครับจะอยู่ที่ 201.8 CW W นะครับผม 309.6 นะครับผมอุ้ยแรงจัดเลย CW W 309.6 มาดูแบบ passive ติด CW W 312 โอ้โห ดูดิ แล้วดูเราเวลาเรา drift นะ เห็นปะ N-TANK เพิ่มมาเองอะครับ WC W นะผมจะอยู่ที่ 292.2 มาดูแบบ passive ติดกัน WC W จะอยู่ที่ พอเห็นความเร็วแค่นี้พี่ก็อยากไปเล่นแล้วครับ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตารางอะไรให้ดู เห็นไหมว่ารถคันนี้อยู่อันดับ 5 ของเซิร์ฟจีน ซึ่งอยู่รองลงมาจาก mclaren แต่นะครับผม mclaren ของเซิร์ฟไทยเราโดน nerf นะครับผม ผมเลยคิดว่ารถคันนี้จะต้องอยู่เหนือ mclaren เป็นที่เรียบร้อย โอ้โห Dragon Gate นะผมเยี่ยมไปเลย เพราะว่ารถ mclaren โดน nerf นะครับ รถ SPX ของเราก็ตอนนี้ก็จะเป็นโน1ไทยแลนด์โอ้ยรถโน1มาบ่อยเกินนะครับทุกคน มีเปล่าเฮ้ย S Optimus อะไรกันมีหรือเปล่า ไม่มีใครมีเลยมาดูสิมาเทียบกันนี่ S Optimus กับ Commander SPX มันดิเหมือนแบบ Commando เลยแต่เป็น Commander รถคนอีสานนะครับเนี่ย Commander SPX Commander SPX มาไหนไหนไหนรถอะไร S Optimus อย่างเงี้ยหรอ skin อะไรพี่ก็มี skin นะครับสีชมพูเหมือนกันเลยสีดำรถสีดำรถพี่ไม่ต้องเก็บ N-TANK นะ มันเต็มให้เลยอ่ะน้องๆ พี่ขอไปก่อนละกันออกตัวพี่ก็แซงแล้วอ่ะครับ เฮ้ย ไอ้นี่ดู N-TANK ผมไม่เก็บผมชนด้วยมาดินี่ผมไม่เก็บครับผมมาเก็บในโค้งเอาทำได้หรือเปล่ารถพวกเองอะทำได้หรือเปล่า โอ้โหมันชนผม ทำได้หรือเปล่ารถพวกเองอะทำได้หรือเปล่าผมไม่ต้องเก็บเป็นแท้งรถผมไม่ต้องเก็บเป็นแท้งรถผมไม่ต้องเก็บเป็นแท้ง รถพี่ไม่ต้องเก็บเป็นแท้งกันน้อง ตาแรกของวันก็จะเบลอๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมแซงให้ดูพวกเนี้ยพวกเด็กกระโปรง65เนี่ยโอเวอร์ดีไป ECU ไปเลย มาดิมาดิมาดิแซงนะแซงนะแซงนะครับผมแซงนะครับผม เราไม่ใช้ ECU อ่ะน้องชาย ฮะฮะ N-TANK เต็มตลอดเวลานะครับ เฮ้ยมัน N-TANK ขึ้นเร็วมากทุกคนดูดิขึ้นเร็วปะ อย่างเร็วรถอย่างโกง อุ้ยชนก็ยังเลี้ยงบูติดอยู่โอเค CW ไปโอ้โห ทุกคนคือคันนี้มันเน้นไปทาง N-TANK เว้ยและอีกอย่างคือ N-TANK แบบเวลาเราเต็มหลอดแล้วมันขึ้นให้เลยอ่ะคือมันเร็วจัดๆเร็วจัดๆในที่นี้คือไม่ใช่ความเร็วรถนะ ความเร็วในการเก็บ N-TANK โคตรเร็วแต่รถก็เร็วเหมือนกันนะครับผม1 2 3เลี้ยงบูฉลุยสะบัดตัวไปหนึ่งทีโอ้โหฉลุยปะ ไม่มีใครตามผมทันเลยอะโอเวอร์ดีไป CW W มาเลย ECU 1 2 3 4 5 6 7 8 9สะบัดตูด10โอ้โหฉลุยพวกน้องๆก็ตามพี่ให้ทันนะครับผม ตามทันหรือเปล่า ตามทันหรือเปล่าเมตาโนหนึ่งตอนเนี้ยตามทันหรือเปล่า ตามทันหรือเปล่า แล้วผมชอบหน้ากากกันมากเลยทุกคนหน้ากากมันเป็นหน้ากากแมวอะ อยากเจอแบบเทพๆอะอยากเจอแบบ Commander SPX 10 คันดูดิมีไหมมี1คันนะผมตอนนี้มี1คันนะแล้วก็ ไม่มีมาดิ mclaren อะมาดิมาเทียบกันดิว่าใครจะโหดกว่ากันไอ้น้องชายรถพี่เหนือกว่าเองนะรถพี่ไม่โดน nerf นะใครที่แบบอยากให้ผมทำคลิปนะผมประชันรถปะชื่อรายการมันชื่ออะไรวะประชันรถอะที่เอารถแต่ละคันมาประชันกันอะบอกผมได้นะ แบบว่าอยากให้เอารถ Commander ครับพี่ไปลองกับ mclaren หน่อยครับอะไรเงี้ยบอกได้หรือว่าจะลองกับS Optimus ก็ได้ลองพิมพ์บอกมาแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้ดูลงพรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์นะครับผม ECU ไป อย่าเบียดสิจาน โอ้โหติดแค่ CW สวยแล้วมันแซง มาได้อยู่ สวยก็เอาไปดิในโตก็มาดิเลี้ยงบูมไม่ติดก็ใช้ในโตไปดิครับไม่ยากเลย นะครับผม EP 2นะครับอยากให้เป็นรถอะไรนะครับคอมเมนต์บอกกันมาแล้วกันนะครับผมว่าอยากเฮ้ยพี่เอา Commander S กับ mclaren หน่อยครับอะไรเงี้ยจัดมาขอได้หมดผมมีให้ทุกคันอยากได้คันไหน แต่อย่าเอาคาร์ดบีนะ เอามาทำไมคาร์ดบี What the fuck ให้พี่เบรกไป CW W ไปครับผมเฮ้ยไอ้นี่มันจะเล่นเป็นว่ะไอ้นี่ใช้ Star Hunter ป่ะทำไม่ได้เหมือนกันรถที่แบบ โหดๆอ่ะ CW W ไป ECU สิครับ ผมพลาดเอามันชน <laughs> โคตรโหดเหรอโคตรโหดเหรอโคตรโหดเหรอน้อง โคตรโหดเหรอน้องมาดูสิ ถึงน้องรถจะโหดแค่ไหนก็ไม่สู้รถพี่พี่พูดเลย เพราะว่าความโหดของรถพี่นั้นอยู่อันดับหนึ่งเมตาไทยนะมาดูไทยลาวพม่า ส่วนฝีมือพี่นั่นก็อันดับหนึ่งเหมือนกันอันดับหนึ่งในใต้ล่า แต่เบรกนิดนึงเฮ้ยสวยละสวยแล้วเอ้ามาฆ่านี่มาฆ่านี่มาฆ่า ตายตอนจบครับผมโม้ไว้อย่างดีเวน ขอซิตี้มาเจมฟังอยู่ใช่ปะ อ้าวไอสัตว์ด่านเดิมแก้มือแก้มือด่านเดิมก็จะแก้มือเมื่อกี้เราได้ที่2แต่เราจะเอาที่1ให้ดูตานี้ครับโอ้คนไทยก็มีอุ้ยคัตเอ็กก็มีอุ้ยคอมมานเดอร์กับ S Optimus พัมพัมพัมคลิปวันนี้ไม่ได้มารีวิวรถนะครับมารีวิวชุดนะครับชอบชุดมากดูดิแบบมันเป็นแบบเหมือนหน้าหุ่นยนต์แมวแล้วมีแบบใส่ เป็นหมวกไอรอนแมนอะเท่ปะมาดูซิขอแก้มือหน่อยละกันออกตัวไปทาง S Optimus พัมพัมพัม โอ้โห สวยแล้ว มาดิก็มาดิก็มาดิ มาดิมาดิมันรถใครแรงกว่ากันมาดิ รถเองออกตัวเหรอไอ้ที่หนึ่งเมื่อกี้เองออกตัวก่อนเหรอวะ โอ้โหชนกันเป็นแถบอะไรตรงนี้เนี่ยอาจารย์ อยากเข้าใกล้โกงมากมั้ง เลี้ยงบูติดนะเมื่อกี้ผมเลี้ยงไม่ติดนะตาเมื่อกี้ตานี้ผมเอาจริงเมื่อกี้ผมแค่วอร์มครับผม เลี้ยงบูติดนะอย่าแสดงนะขอร้องน้องชาย CW W ครับผมฉลับดีไปตรงนี้สวย W W นี่ W W อะไร W W อะไรครับมึงมอส โอ้โห สวยแล้วสวยแล้วจานสวยแล้วผมสวยแล้วไม่ต้องดิฟเก็บเป็นแทงครับผมทำไมเหรอ นี่ไงนี่ไงไม่ต้องดิฟเก็บเป็นแทงมันเต็มให้เลย ไง C W W ที่หนึ่งพลาดไปดิเอกเจพี่ประวัติซ้ำรอยไม่ได้นะเว้ยเอกเจพี่ที่สองไม่ได้ไอ้ชาย ให้ค่าที่หนึ่งนี่ ชนไม่สมน้ำหน้า อย่า easy ได้ปะขอร้องกันน้องชาย นี่เลี้ยงบูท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 สวย ดิฟเยอะๆเลย ขอละ อย่าประวัติซ้ำรอยอย่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเสือไป อย่านะอย่าชนนะ กูชนอีกแล้ว ก็มาดิ ก็แบบ บอกแล้วไงว่าจะแก้มือครับก็คือแบบที่หนึ่งอะครับมีคนพิมพ์ว่าอะไรอะแบบทำหน้าแบบหน้าบึ้งอะจะชนตูดไปดิ ก็ลองเล่นมา 3-4 ตาและบอกเลยเยี่ยม หนึ่งในใต้ล่าหนึ่งในดวงใจแต่ความสวยผมก็ให้อาจจะไม่หนึ่งในดวงใจแล้วกันความสวยอาจจะยกให้เป็น mclaren อะไรเงี้ย แต่บอกไว้เลยว่ารถคันนี้นะครับผมเฉลี่ย rate ของมันนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 9,000 เพชรนะกูดีไปเลยเนี่ย รถนี้จะอยู่ที่ประมาณ 9,000 เพชรนะครับผมก็ลองไปสุ่มๆกันได้นะครับแล้วก็ชุดมันสวยมากถามว่ารถคันนี้ควบคุมเป็นยังไงครับพี่มอสเล่นง่ายไหมบอกเลยว่าเล่นง่ายกว่า mclaren นะ แต่แค่ mclaren จะได้เปรียบตอนออกตัวเฉยๆครับผมรถคันนี้ skill ติดบ่อยแล้วก็ควบคุมง่ายค่า turn อะไรดีนะครับดีเลยดีจริงๆรถมันดูเบาๆไม่หนักเหมือน mclaren มันจะเบากว่า mclaren มากเลยนะครับผมว่าผมลองเล่น mclaren มาแล้วแล้วก็มาลองเล่นคันนี้รู้สึกมันเบามันควบคุมง่าย N-TANK เก็บง่ายแล้วก็ เวลาเรา drift เนี่ยเห็นปะ drift ให้มันเต็มอ่ะสมมติรถคันอื่นเนี่ยN-TANK เต็มปุ๊บมันก็จะค้างไว้ก่อน ให้เราหยุด drift มันถึงจะขึ้นให้แต่อันนี้ครับผมเวลา drift ก็ขึ้นไปในโค้งเลยโค้งไหนด่านไหนที่เราต้องเล่นหรือ drift เยอะๆครับผมมันดีมากเลยเพราะว่า N-TANK เราจะมี nitro ให้เติมตลอดโอ้ easy ปะผมชอบตรงนี้หลักๆข้อเด่นของมันเลยคือค่า turn เว้ยค่า turn มันดีรถมันดูเบาไม่หนักนะครับผม passive ติดบ่อยแค่N-TANK เต็ม3รอบเราก็ passive ติดแหละส่วนไอ้ drift เราได้ nitro เนี่ยคือมันติดตลอดเว้ยมันเป็น passive ส่วนไอ้ เนี่ย N-TANK เต็ม3รอบมันเป็น active ที่เราต้องทำให้มันติด ความเร็วสูงสุดก็ถือว่าแรงนะผมถึงอาจจะแรงไม่สู้แบบ mclaren แบบ313อะไรอย่างเงี้ยแต่บอกไว้เลยว่า passive ติดบ่อย แล้วก็โกงค่า turn ดีข้อเด่นของรถคันนี้เลยอยู่ที่ ไอ N-TANK เนี่ยแหละครับผมมันจะเหมือนรถสมัยก่อนอ่ะคันสีม่วงๆผมจำชื่อรถไม่ได้ คริสตัลอะไรสักอย่างปะสีม่วงๆอ่ะเป็นประกายประกายหน่อย <laughs> คันนั้นก็อย่างโกงหรือว่ามันไม่ใช่สีม่วงวะคันนั้น ผมก็จำรถไม่ได้เหมือนกันนะประเด็นอ่ะดูดีดูค่า turn ไม่ชนรถคันอื่นชนนะครับบอกเลยโค้งแบบไม่ได้แกถ้าเข้าโค้งแบบไม่ถูกลายมันจริงชนนะครับ นี่มันจะเหมือนรถคันนี้คริสตัลสตาร์ปะคริสตัลโนวาเห็นปะดูนะผมจะ drift นะผม drift ไม่โค้งเลยนะ เห็นปะ N-TANK เต็มให้เลยอ่ะมันจะเหมือนรถคันนี้นะผม passive skill ของรถคันนี้นะแต่รถ Commander SPX เรามันจะแบบมี Active อีกอย่างหนึ่งคือแบบเวลาเราเก็บ N-TANK ครบ3ถังอ่ะมันจะบวกความเร็ว mini boost ด้วยคือแบบอย่างโกงถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยกดดีกริ๊งให้ใหม่ก่อนใครผิดพลาดประการใดต้องขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บ วันนี้มี stream ตอนเย็นเจอกัน แล้วก็อยากให้ผมเอารถคันนี้ vs กับรถคันไหนคอมเมนต์บอกมาด้านล่างเดี๋ยวลงให้พรุ่งนี้เลยวันอาทิตย์ จัดปุ้ย
Go, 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 go! Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go faster, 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 faster!